ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ หลังจากที่พี่น้องได้ดูเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแนะนำนะครับ พอดีสุดาฟาร์ม ได้ออกเครื่อง อัดเม็ดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่งแกะจากกล่องเลยนะครับ แล้วการนี้ก็ ทางร้านได้ลองนะครับ ก่อนที่จะเอามา นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งเราได้ทำการทดลองนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ ทดลองอยู่ที่ร้านนะครับ นะครับ พี่น้อง จุดประสงค์ที่เราซื้อเครื่องอัดเม็ดนี้มาก็เพื่อที่จะ ทำเป็นอาหารกบนะครับ แล้วก็วัสดุในท้องถิ่น ของเรามีเยอะนะครับ เช่น ผักตบชวา และก็ข้าวนาปรังนะครับ พอดีข้าวเปลือกราคาถูกเราก็ จะมาทำเป็นอาหารกบอาหารปลานะครับ ส่วนมากพืชหลักๆที่เราจะเอามาทำก็คือผักตบชวาข้าวเปลือก แล้วก็ ข้าวโพด นะครับ แล้วก็มันเส้นนะครับ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ส่วนเรื่องปลาป่น กระถินป่นอันนี้เราซื้อมาเสริมนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ปรุงแล้วนะครับ เพราะก่อนที่จะอัดเม็ดเราก็มีส่วนผสมของน้ำหมัก นะครับ ก็ใช้น้ำหมักประมาณ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้ อาหารที่เราทำการอัดเม็ดนี่ชื้นนิดหน่อยนะครับ ชื้น นี่แหละครับ เราอัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง ก็อัดเม็ด เหมาะมากนะครับ ในการทำเป็นอาหารเป็ดนะครับ อาหารเป็ดอาหารไก่นี่นะครับ กินชัวร์เลย แต่วันนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ ผมจะเอาอาหารนี้ให้กบนะครับ เอาไปให้กบว่ากบจะกินหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ให้พี่น้อง ดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับ เพราะว่าส่วนผสมของหญ้ามีน้อย มันก็เลยหนักพวกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดแล้วก็ข้าวเปลือก ก็เลยหนักนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้ ก็มีข้าวโพด มีรำ มีข้าวเปลือก มีปลาป่นนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ครับ แล้วก็ผมตากไว้แล้วสองวันนะครับ ที่จะใส่ในน้ำให้พี่น้องดูนะครับ ตากสองวันแล้วนะครับ นี่แหละครับมันไม่ไม่ลอยเลยนะครับ ก็สาเหตุไม่ลอยนั้นเพราะว่าวัสดุที่เราเอามา ทำเป็นส่วนผสมนะครับก็พวกข้าวโพด พวกข้าวเปลือกพวกนี้มันมันหนัก อยู่แล้วนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะมีวัสดุที่ ใส่หัวอาหารให้กบกินนี่มันลอยอยู่นะครับ ว่ากบจะ กินหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เสร็จผมก็จะ เปิดกล้องไว้ดูนะครับประมาณสามสิบนาทีแล้วพี่น้องคอยสังเกตด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ วัสดุนะครับที่ผมใช้ ให้กบกินนะครับ ผมจะใช้ในโฟมนี่แหละครับ พอดีเขามีร่องอยู่ตรงกลาง แล้วผมเทใส่นะครับประมาณ หนึ่งถ้วย ก็คอยดูนะครับว่ากบเขาจะมากินไหมครับ โดยปกติผมจะให้ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับแต่วันนี้ให้บ่ายๆเนื่องจากว่าผมอยากจะรู้นะครับว่า กบเขาจะกินอาหารที่เราทำเองไหมครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้ เขาอาจจะไม่ชิน ในการให้อาหารแบบลอย เดี๋ยวผมจะโรยด้วยนะครับให้เขาชิน กบใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆ อาจจะไม่รู้อาหารอยู่บนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่เคยให้ลักษณะนี้ ครับกบก็กินอยู่นะครับพี่น้อง แต่เขาก็ไม่ชินกับอาหารที่วางในถาดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็จะทำสูตรอาหารกบนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ